สวัสดีค่ะ กานต์นะคะ ชนิกานต์ สุพิทยาภรณ์ค่ะ ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็นนางสาวเชียงใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ค่ะ
เออ
แห้งเว่อร์ โสดตั้งแต่เกิดค่ะ
เฮ้ย
จริง ยี่สิบสอง ปีมานี้โสดตลอดเวลาค่ะ แต่มีคนคุยอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ไม่ยังไม่เคยถึงเป็นแฟนเลยค่ะสักคนใช่ใช่ใช่
เออแต่เคยมีมาแล้ว
เคยค่ะ เคย ถ้ามีก็มีแค่สองคนในชีวิตเองค่ะ น้อยไหมน้อยปะ
ถ้าเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นบอกว่าไม่ไม่มีน้ำเลยว่ะเชิญค่ะขอเชิญมาตรวัดที่แบบเห็นภาพหน่อยค่ะไปค่ะ
ไม่มีน้ำเลย <laughs>
เอากี่ขวดดีคะเอากี่ขวดดี
โอ้โห ไอ้คือต้องกินทีเดียวไหมคะ หรือว่าไง
ใช่ค่ะเป็นตัววัดไปเลยค่ะอยากเห็นว่าความแห้งของระดับนางสาวเชียงใหม่เป็นยังไง
โอ้โห ตายแล้วเดี๋ยวค่ะ ใจเย็นค่ะ มีพักช่วง
อ๋อ
พักช่วง พักช่วงค่ะ พักช่วง
A few moments later.
ไม่ได้ เพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าเราความแห้งเท่ากับศูนย์ค่ะ เราจะกินเหลือไม่ได้ ความแห้งเท่ากับศูนย์ มันค้ำคอ
Five minutes later.
เฮ้ยโจ๊กขวดโจ๊กขวดโจ๊กขวด ก็ถือว่าแห้ง
แห้งจริงค่ะ ขอบคุณที่ให้พื้นที่โปรโมทนะคะ น้ำเต็มท้องเลยค่ะตอนนี้ ชุดนี้เริ่มปลีแล้วนะคะ คิดว่าเพราะว่าเรามีเป้าหมายค่ะ ซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยคือการที่ทำให้ครอบครัวมีความสุข แล้วความรักมันไม่ได้จำเป็นต้องมีแค่คู่ครองอย่างเดียวอะค่ะ คือมันแบบแค่มีครอบครัวมันก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยโฟกัสที่จุดนี้มากๆ แล้วพอเราตั้งใจทำงานพัฒนาความสามารถของตัวเอง เพื่อทำให้ทำให้ครอบครัวภูมิใจให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เราบางทีเราก็ไม่ได้โฟกัสกับความรักมากค่ะ ถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ย ความโสดก็สามารถสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมได้นะคะ เพราะว่าการที่เราโสดก็คือเราว่างไงคะ
เอ้ย
เราก็จะมีเวลาเยอะขึ้น ทำให้เราสามารถเลือกที่จะใช้เวลาเนี้ยไปทำประโยชน์ต่างๆได้ อย่างเช่นทำจิตอาสาเอ่ย ทำกิจกรรมเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าสร้างประโยชน์ให้กับสังคมแล้ว ซึ่งการก็ทำอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเราไม่มี เราเป็นเราโสดไงคะ เราก็เลยมีเวลาเยอะไปทำกิจกรรมค่ะ
เออขายตัวเองก่อนเออ
<laughs> คนที่สวยจะหาแฟนง่ายเหรอคะ <laughs> สวยนี่หาแฟนยากหรือเปล่าคะ หรือยังไง
ยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อยทำไม
แต่หนูสำหรับหนูหนูคิดว่า beauty privilege ไม่ใช่เป็น ไม่ได้เป็นมาตราวัดว่าการหาแฟนหรือการมีแฟนจะยากหรือง่ายอะค่ะ มันขึ้นอยู่กับความคลิกกันของคนมากกว่าว่าคนนี้มันใช่ไหม แต่มันก็ไม่ผิดถ้าเกิดว่าเขาจะเลือกคนที่เขาชอบจากหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราไม่ไปวัดค่าเขาดีกว่าว่าเขาเลือกจาก beauty privilege อะค่ะ เพราะการรู้สึกว่าการที่เราจะให้คุณค่าอะไรสักอย่างเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำจำกัดความมันเหมือน beauty privilege ว่าถ้าคุณสวยคุณจะได้โอกาสมากกว่าคนอื่น เราพยายามค้นหาจุดเด่นหาเสน่ห์ของตัวเอง แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราสามารถก้าวมาถึงในจุดที่ คนที่ได้ตำแหน่งไม่จำเป็นต้องสวยที่สุดอะค่ะเราต้องกลมกล่อมแล้วก็เหมาะสมมากกว่ามันก็เลยทำให้รู้สึกว่า beauty privilege ไม่ได้เป็นมาตรวัดว่าคุณจะมีแฟนง่ายหรือยากอะไรอย่างเงี้ย ก็แค่กลับมาตั้งหลักค่ะแล้วก็โฟกัสที่เป้าหมายเหมือนเดิม เพราะว่าเป้าหมายในชีวิตเรามันยิ่งใหญ่กว่านั้นเราไม่ต้องหยุดแค่หรือว่าเราไม่ต้องทำให้ตัวเองดูแย่ลงเมื่อเราอกหักอะค่ะอกหักมันเป็นแค่อารมณ์ที่มาสร้างสีสันในชีวิตให้กับเราอะ เราแค่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้คือการเชื่อว่าเวลาอกหักเนี่ยมันลืมยากอยู่แล้วมันไม่มีใครลืมได้หรอกว่าเราแบบเคยมีความสุขกับใครมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำให้ได้คืออยู่กับมันให้ได้ต้องปรับตัวสิ่งที่การทำก็คือกลับไปโฟกัสเป้าหมายของตัวเองค่ะว่าชีวิตเราไม่ได้แค่อยากจะมี แฟนนะอะไรเงี้ยเราต้องการทำให้ครอบครัวมีความสุขมันก็เดินต่อได้แล้วค่ะเพราะว่าเราชัดเจนกับเป้าหมายของเราเราจะไม่มามัวเสียเวลากับหรือว่าอุปสรรคที่มันเข้ามาคืออารมณ์อกหักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเสียเวลาก็คือมุ่งตรงไปที่เป้าหมายเลยค่ะจบ รักแท้แน่นอนค่ะ
ยังไง
เพราะว่าอยากมีลูกค่ะ <laughs> อยากมีลูกก็เลยแบบอยากขอเรียกรักแท้เพราะการรู้สึกว่าต้องถามก่อนว่าการประกวดเพราะอะไรคือรู้สึกว่า Miss World ไม่ใช่ที่สุดของสิ่งที่เราอยากจะเป็นหรืออยากจะทำเพราะการรู้สึกว่าตำแหน่งมันไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าเราจะได้ทำในสิ่งที่เราต้องการอยากจะทำไหมอ่ะไม่ว่าเราจะได้ตำแหน่งหรือไม่ได้ตำแหน่งเราสามารถทำอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งก็ได้อะค่ะคือเราเลือกทำได้เลยอะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่เราอยากจะมีก็คือมีลูกเพราะฉะนั้นเนี่ย Miss World เลยแบบงั้นไม่เป็นไรก็ได้ขอมีลูกอะไรเงี้ยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าที่บอกว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเองหมายถึงเรื่องของความสวยหมายถึงรูปลักษณ์ภายนอก เพราะว่าเราก็คิดว่าเราไม่สวยตอนเด็กโดนล้อนะคะแบบเมื่อก่อนนี่หัวเหม่งมากเหมือนปลาหมออะไรเงี้ยก็จะโดนล้อว่าหน้ามะม่วงเพราะคางยาวมากเงี้ยค่ะแบบมีคนล้อว่าแบบว่าใช่หน้ามะม่วงเลยแบบหัวเหม่งแล้วก็คางยาวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ สะโพกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเมื่อก่อนเขาก็จะมองว่าแบบเอ้ยไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะใช่แต่ว่าแบบ สิ่งที่การโฟกัสคือ คุณให้คุณว่าเราอย่างนู้นคุณว่าเราอย่างนี้แล้วเราจะไปสนใจทำไมเพราะว่าคุณไม่ได้เป็น สิ่งที่จะเป็นเป้าหมายในชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยเป้าหมายของเราคือครอบครัวค่ะแล้วการเชื่อว่า ความมั่นใจอ่ะมันจะเสริมสร้างมาได้เนี่ยเพราะว่าเราเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วเราก็ทำให้คนรอบข้างเราเชื่อมั่นในตัวเองเราเหมือนกันเนี่ยมันก็จบแล้วค่ะเพราะว่า เราก็จะมีความมั่นใจในการทำสิ่งต่างๆได้แล้วพอเราเก่งขึ้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องแคร์ความสวยแล้วอะค่ะก็รู้สึกว่าความสวยไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตอะ แต่ความเก่งต่างหากที่จะทำให้เราสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้ ใช่ ฮึบค่ะ <laughs> คุณค่ามีไม่มีมาตรวัดค่ะ เพราะว่าแกก็ไม่เข้าใจว่าเราจะต้องไปถามหาคุณค่าของตัวเองจากคนอื่นทำไมเพราะว่าเขาไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตของเรา แต่คุณค่าของเรามันสร้างด้วยตัวเองได้ค่ะเพียงแค่เราต้องหาตัวเองให้เจอแล้วก็ให้คุณค่านั้นกับตัวเองจบเลย โอ้โห จะฝากอะไรถึงคนโสดเหรอคะ ฝากถึงตัวเองด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากตัวเองด้วยฝากตัวเองด้วยเออ
อืม ความโสดไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะคะ คือเราจะโสดเมื่อไหร่ก็ได้ เราอยากจะโสดเราก็โสด ถ้าไม่อยากโสดก็แค่หาแฟนค่ะ เป็นผู้หญิงก็จีบได้เหมือนกันอะไรเงี้ย สร้าง mindset ใหม่เลย คือเป็นผู้หญิงยุคใหม่ พุ่งพุ่งเข้าชนเลยค่ะ ถ้าชอบคนไหนก็ไปเลยไปจีบ อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่าเพิ่งคิดว่าการที่เราโสดเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราไม่มีคุณค่าในตัวเอง ไม่เลยค่ะ คุณค่าอยู่ที่เราให้ และเพียงแค่ว่าเราเชื่อมั่นในตัวเองปุ๊บเนี่ยก็แค่พุ่งชน
ขอท่าพุ่งชนหน่อยสิ
พุ่งชนหนีเลยค่ะ
และนี่คือนางสาวเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอภาพวงแบบภาษาไทย